สวัสดีครับ วิถีบ้านบ้านนะครับผม วันนี้ก็ทดลองน้ำอยู่นะครับ ท่อสองนิ้วนะครับผม ลงไปแปดท่อนนะครับ นะฮะบาดาลนะครับผมปั๊มซัมเมอร์นะครับผม สนใจก็สอบถามได้เลยนะครับผม ตัวนี้น้ำยังไม่ใสนะครับผมเพราะว่าตอนที่ช่างบาดาลมาเจาะเขาไม่ได้เป่าให้ใสนะครับผม เราก็ต้องใช้เวลาดูด ให้มันใสนะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับผม วิถีบ้านบ้าน DIY นะฮะ ส่วนฝั่งนี้ก็แผงนะครับผมติดเสร็จเรียบร้อยเหลือแค่วางกล่อง control นะครับผมยังไม่ได้จนนี้กำลังทดลองน้ำนะครับ นี่ฮะสามแผงนะครับผม นี่นะครับผมแผง เสาตอหม้อสองต้นนะครับผม นี่นะครับผม ยึดแผงด้วยเหล็กฉากนะครับ นี่นะครับผมวิธีทำโครงแผงนะครับผม การยึดแผงนะครับผม นี่นะครับผม ให้ยึดคู่หมดเลยนะครับผม นะฮะ น็อตต้องยิงทุกทุกทุกตัวเลยนะครับผมยิงทุกตัวเลยนะครับผม กันลมนะครับผม นี่นะครับผม วันนี้ก็พามาชม ปั๊มซัมเมอร์นะครับผมอันนี้เป็นถังน้ำครับลูกค้าเอาแบบนี้ก่อนนะครับ แก ยังไม่มีทุนเท่าไหร่นะครับผมก็ใช้ประหยัดก่อนนะครับผม มีทุนแล้วค่อยเพิ่มเอานะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น จะปลูกหลายอย่างเลยนะครับผม กำลังทำระบบน้ำก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะปลูกอะไรระบบน้ำสำคัญกว่านะครับสำคัญระบบน้ำต้องมาก่อนนะครับผม นี่ฮะตอนนี้กำลัง ล้างบ่อนะครับผม ล้างให้มันใสแล้วก็แล้วก็ค่อย จัดระบบให้สวยงามนะครับ นี่กำลังล้างนะครับผม ก็เริ่มใสแล้วนะครับผมเกือบชั่วโมงแล้ว นะครับ สนใจก็สอบถามได้เลยนะครับผมคอมเมนต์ได้เลยนะ ติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับผมตามสวนนะครับผมหรือในระบบบ้านนะครับ สนใจก็สอบถามได้เลยนะครับผม ก็ทีมงานบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับผมของน้องชายเองนะครับผม นี่นะครับผม ก็เริ่มใสแล้วนะครับผม ตอนแรกมีแต่โคลนเลยนะครับ นะฮะ เพราะว่าเขาไม่ได้ล้างโบให้ให้ให้น้ำใสนะครับผม ช่างบาดาลนะ เราต้องมาล้างเองนะครับผม นะฮะ นะฮะ นะครับผม ก็ติดติดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเหลือแค่เก็บระบบเอง รอน้ำให้มันใสก่อนแล้วค่อยเก็บระบบต่างๆนะครับผมเก็บสาย เก็บ กล่อง control นะครับผมตอนนี้อยู่ในช่วงทดลอง เนี่ยนะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสนใจโซล่าเซลล์ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม หรือไปที่บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับผม สวัสดีครับ